อัปเดตราคายางล่าสุดประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกหก ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยหรือกยทที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคายางมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกท่านได้รับทราบ ไปรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดกันเลยค่ะ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบสี่บาท สิบ สตางค์ ถัดมามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ สี่สิบแปดบาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆชาวสวนยาง ราคาก็ทรงตัวเมื่อเทียบกับเมื่อวาน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าราคาจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ